นี่อายุมิบ่โตฮะคืองามแต่ละเงนางเอ้ย
นี่นายเป็นใครกันเนี่ย
นี่พาที่เราจื้อเฮาบ่ได้บ่เพี้ยนที่ถามสีแล้ว
lightkira channel สวัสดีคนอีกรอบครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาต่อกับเกม Among Us โกหกเพื่อนตายควายล้มส้มตอนมกมัมอันใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นสีเหลืองก็ผ่านมาเห็นสีเหลืองก็ผ่านมาเห็นแล้ว
เอาน้องธรรมะมาไม่ได้ได้ชัด
กินไม่ชัด
เอามาฆ่าชัด
เอามาฆ่าชัดๆชิบหายแล้วกู โอ้ยได้เป็นละกูบัตรดีเด้อ อ่ะเนียนเนียนทำงานดีวะรอยเหี้ยอะไรทำงานดีวะ ผมไม่ฆ่าใครไปลูก้าเรา ไป <laughs> กูจะฆ่าใครดีนะ กูทำท่าผมทำงานผมจะทำงานผมจะไม่ทำอะไรใครผมจะทำงานไปผมจะเนียนไปทำงานข้างล่างไป มาทำงานมาทำงานมาทำงานบอกเลยผมทำงาน นี่ผมก็จะปิดไฟไว้ทุกคนให้เขาอาลูก้าฆ่าให้อาลูก้าฆ่า เขาก็จะไปห้องไฟแพ้จะไปห้องไฟจะเปิดห้องไฟผมก็จะฆ่าใครสักคนหนึ่งในนั้นนะ เจอกันเลย อ๋อไฟติดแล้ว แน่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  เฮ้ยไปละผมไปละผมไปทำงานต่อผมก็จะไปเนี่ยทำงานต่อทุกคนนะ ก็จะปิดประตูทั้งหมดนั้น ผมก็จะเนียนมาอยู่ห้องนี้กัน ผมก็จะรอดูสักพักหนึ่ง ทำท่าทำงานใช้เวลานานๆเข้าไป กรอกน้ำกรอกน้ำเราต่อไปก็แยกซ้ายขวากันดีกว่าลูก้าเหรอ ไปทีนี้ มุดท่อฆ่าคนแม่งดิครับอ้าวชิบหายแม่งเอ้ยตรงนี้
เจอศพ ผมเจอศพน้องอัน
กำลังจะไป report ที่โต๊ะเลย
ใครอยู่กันเป็นคู่บ้างใครอยู่กันเป็นคู่บ้าง
โอ้โหสี่เลยนะคะเนี่ยตีเราเนี่ย
ไหนใครที่อยู่เดี่ยวบ้าง
ผมอยู่
หนูขึ้นไป
ผมอยู่เดียว
แปะมือข้างบนหนูอยู่คนเดียว
เทพลงอยู่คนเดียว
ผมอยู่
แถว quest ห้องน้ำมัน
ไอ้ทีละคน
ผมทำ quest เติมน้ำครับสายล่างสุดเลย
อยู่ตรงกลางเลย
เจ๊แจมอยู่ไหน
ล่าสุดเลยนะ
ครับ
ก่อนที่ผมจะเดินมา
เฮ้ยคุณพูดยาวแต่วะ
ไม่ ก็คือผมอ่ะ ผ่านฟุกมา
ครับ
มาห้องที่ประจร
ครับผม
แล้วผมก็ไปเช็คที่ประจรก็เห็นน้องอันตายกำลังจะเดินไปที่โต๊ะ แล้วฟุกก็
report
ครับ
เดี๋ยวนะ ผ่านฟุกมาแสดงว่าพี่แซมสวนทางกันใช่ไหม ก็คือพี่แซมจะไปทางที่ฟุกเพิ่งมาฟุกจะไปทางที่พี่แซมเพิ่งมา ใช่ไหม
อืมใช่
และฟุกเป็นคนเจอศพ
อืม
มีสองอย่างถ้าพี่แซมฆ่าและเดินผ่านก็คือฟุกฆ่าและ report เอง
อ่า
แต่ฟุกไม่ได้โบยพี่แต่ฟุกไม่ได้โบยพี่แซมแต่ฟุกไม่ได้โบยพี่แซมตอนนี้
ไม่
ใช่ ผมไม่โบยใครเพราะผมเห็นศพแล้ว
ต้องถามว่า
จำได้ว่า
ตอนนั้นน่ะมีใครในนั้นกับพวกคุณอีกไหมถ้าไม่มีตอนเนี้ยผมต้องใส่พี่แซมคนเดียว
ไม่มี
คือถ้าอย่างนั้นคือ ก็เท่ากับว่าผมใส่ความตัวเองดิผมให้ข้อมูล
ผมอยากรู้ว่า
ทำร้ายตัวเองดิเท่านั้นอ่ะใช่ป่ะ
ผมพยายามทำแบบไฟสีฟ้าแต่ว่าได้เห็นน้องบีที่มาแล้วก็ผมออกมาแล้วเลยไปหาเพื่อน
โอเคเข้าใจ
แปลให้กูด้วยแป๊บนึง
คืออาลูก้าเขาน่าจะมาจากข้างล่างกับบีอะค่ะ
ใช่ใช่หนูอยู่ตรงแถวกลาง
ไงวะ
บีได้อยู่คนเดียวเลยผมอยู่คนเดียว
รู้เรื่องเฉย
ผมกลัวมากผมวิ่งไปหาเพื่อนเพราะว่าไม่ได้อยู่คนเดียวกับบี
ผมว่าแซม
เฮ้ย
ผมบวชพี่แซม
ที่ผมจะให้ข้อมูลตัวเอง
คลิป
จบแล้วลาก่อนทุกคนขอให้คุณโชคดี
บายแฮปกันเลยทำ
คนบ้าอะไรให้ข้อมูลใส่ตัวเองวะไอ้เหี้ย
น่าสงสารนะ
เหี้ยหรือผิดคน ไปดีกว่าทำงานดีกว่าเนี่ยทำงานก่อนเนี่ยทำงานก่อนเนี่ยทำงานก่อนนะคะเนี่ยทำงานก่อนนะคะลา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 อาลูก้ามาดิอาลูก้าเราต้องไปฆ่าคนนะอาลูก้าเราต้องปิดไฟฆ่าคนนะอาลูก้าดูตัวอาลูก้าใครสวนทางมาฆ่าหมดแล้วอาลูก้ามีใครสนไหมมีใครไหมมีป่ะมีป่ะมีป่ะไม่มีเหรอ
ไฟดับเมื่อกี้มีผมโจเตียวทามะแล้วก็น้องบี
เพื่อนผมได้เห็นบีพยายามฆ่าผมบีพยายามฆ่าผม
บีใครบีเหรอ
อาลูก้าโกหก
ไม่อาลูก้าโกหกแล้ว
no ผมได้เห็นบีวิ่งไปหาผม
บีไม่วิ่งไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลย
ตลอดเวลา
อาลูก้า
no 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 no
บีมีพยาน
บีกำลังไปข้างบน
อาลูก้าอยู่บีไอโจเตียวทามะ
บี
no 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 no
ตลอดเวลา
no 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 บีได้อยู่คนเดียวหรือว่าผมจะบอกทำไมผมจะบอกทำไม
โหวตตัวเองซะโหวตตัวเองซะเพื่อน
โอ้ยโหวตบีด้วยอ่ะดูดิ
โหวตตัวเองซะเพื่อน
ไอ้โคตรร้อนตัวเลยอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลูก้าไอ้เหี้ยลูก้ามึงรีบอ่ะมึงรีบพูดไหนเขาพูดกันก่อนกูสัตว์เนี่ยผมได้บอกผมต้องเป็นคนพูดเว้ยความจริงอ่ะผมต้องเป็นคนพูดเว้ยเอาจริงป่ะ ผมต้องเป็นคนพูดเว้ย จริงๆผมต้องเป็นคนพูดเว้ย โอ้ลูก้าเป็นคนพูดก็โดนดิวะผมเป็นคนพูดผมจะได้พูดว่าผมเห็นอะไรรอฟังคนอื่นพูดก่อน ไปเข้าไปซ่อมไฟกันนะ โอเคไป ตอนเนี้ยผมเล่นยากแล้ว
มีฆาตกรอยู่ในนี้
ไอ้เหี้ยปิดประตูใส่กันเฉย
ต้องผลักดัน
เทียบพอเสียงไปมันออก ไอ้เทียบ ไปดับไฟแล้วโอเคมันจะฆ่าคน จะฆ่าคน ไปด้วยกันไปด้วยกัน
โอ้โห
อยู่
ต่อหน้าต่อตา
อยู่ที่คนตรงนั้นจะหมดแล้วล่ะครับ อยู่ที่คนตรงนั้นจะหมดแล้วล่ะครับ
เมื่อกี้มีใครบ้าง
เชิญตามอัธยาศัยนะครับ
ผมได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าเฮ้ยมันมีคนตายมันมีฆาตกรอยู่ตรงนี้
มีฆาตกรอยู่ในนี้
ผมได้ยินเสียงเทพบ๊อบหลุดมาวะ
มันมีฆาตกรอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะผมดูก่อน
ตรงนั้นมี เชอร์ล็อกมีหนูมีท่าหมาแล้วก็มีพี่บ๊อบ อ่ะ หนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้เป็น
ฟุกฆ่าไม่ได้
ผมฆ่าไม่ได้เพราะผมเติมน้ำอยู่
ต้องเป็น1 ใน 4เราแต่ผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้ว่า เวลาไฟดับคนที่วิ่งมา4คนที่ซ่อมก็คือตีสี่อันแข็งแกร่งของเราแต่ต้นเกม
โอ้ตีสี่อันแข็งแกร่งด้วย
ตีสี่แล้วแตกไปหนึ่ง
มาเป็นสี่กุมารเลยว่ะ ครับยังไงต่อครับคุณเชอร์ล็อก
เอา
ไม่พูดอะไร
กูก็รอดูข้อมูลเพิ่มเนี่ยกูจะได้ฟังเนี่ย
ผมคิดอยู่ว่า หรือว่าอาลูแต่ผมว่าผมมั่นใจว่าอาลูก้าเป็นละหนึ่งเพราะว่า
เป็นไปได้ไหมว่าอาลูก้าตายแล้วเราเอาวิญญาณมาฆ่าอีก
ไม่ได้
ไม่ได้
มึงก็ว่า
ถ้าตอนนี้ผมกำลังคิดว่าถ้ามีฆาตกรสอง ฟุกก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้ามีฆาตกรหนึ่งฟุกเป็นไม่ได้แน่เพราะว่าฟุกไม่อยู่ตรงนั้นเลยฟุกฆ่าไม่ได้
ฆาตกรมันอยู่ตรงนั้นเลยค่ะไม่
ท่าหมาท่าหมา
ผมได้ยินเสียงบางอย่างที่บอกว่าเอ้ยฆาตกรอยู่ในห้องนี้อยู่ในพวกเราเนี่ย
ใช่แล้วพวกเราก็เดินกันเหนียวแน่นอยู่ตลอดเวลาก็เลยไม่แน่ใจว่า
หนูบอกเลยนะลุงหนึ่งฟุกฟุกถ้าลุงหนึ่งฟุกฟุกไม่ได้เป็นหนูให้ข้อมูลเลย
แล้ว
เชอร์ล็อกกับท่าหมาสักคนอะ
หมาตาบอดสีหมามองไม่ชัด
หมาตาบอดสี
หมาตาบอดสี
ผมเอาทามะว่ะ
สิบ
ผมไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่ะ ผมไม่รู้ว่ะผมฟังเสียงแล้วทามะเลยว่ะ
ตาบอดสี
หมาน้อยกลับบ้านไปก่อนนะหนู
ไม่ลุงไม่ลุงไม่
ทามะ ลาก่อนนะทามะจ๋า
ลุงไม่ ลุงหมามันก็ดี
เสียงโอ้โหเสียงเหี้ยกูสงสารเลยใช่ไหมเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย
ด้วย
อ้าว
เอาแล้วเอาแล้วอีพ่ออีแม่ เปิดไฟผมไม่เปิดไฟผมต้องไปเปิดไฟ ผมต้องไปเปิดไฟเดี๋ยวทุกคนตายเดี๋ยวทุกคนตายผมต้องไปเปิดไฟ สักคนสักคนสักคน ดีมากพวกดีมากดีมากพวกดีมาก ชีพจรชีพจรกันชีพจรกันชีพจรกัน เฮ้ยไม่มีคนตายว่ะพวกสวยพวกสวยสวยพวกสวย พวก quest เสร็จแล้วเหรอวะ อะไร เด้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  ไอ้ฟัก เอ้ย ตาม <laughs> <laughs>
แล้วประเด็นคือมีโดดท่อโชว์ทีนึง
โดดท่อโชว์ก่อนด้วยอ่ะ
คือให้ผมพูดหน่อยนะให้กูพูดหน่อยลุงหนึ่งพูดอะไรทำไมทุกคนต้องเชื่อหมดอ่ะ ไอ้เหี้ยลุงหนึ่งจิ้มใครทำไมต้องเชื่อหมดเลย
หนูไม่เห็นลุงหนึ่งไงหนูเห็นแค่สี่คน
ไม่มี
ดีมาก
ไอ้เหี้ย
ดีมาก
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครถูกใจชอบใจไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมวันนี้อย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัต
เฝ้าไปเฝ้าแล้วนอนฝันดีครับสวัสดีครับผม